มา ด้วย การที่ พี ซี เอส นะครับ step ที่เราทำให้มันเป็น step ที่ใกล้เคียงกับตัว Full Dimension นะครับ มันจึงมีการอัปเกรดโปรแกรมกลางอากาศโดยใช้เซรามิกตัวนี้นะครับ ระดับสองของโลกนะครับ เซรามิกขวดละเกือบหมื่นนะครับ คุณดูผลึก มันคือเกล็ดผลึกที่มันเกิดขึ้นของตัวเขาเองนะครับ และมันจะมาอยู่บนชิ้นงานของคุณคือเจ้า Airline Haga ใบนี้นะครับ Full Dimension ราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับผมกับ Full Detailing นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคามันต่างกันประมาณพันกว่าบาทนะครับ พี่ครับ พี่ซื้อหมวกราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ปัญหา มัน ใส มากๆ และเมทัลลิก ที่ ขับออกมาได้ชัดขนาดนี้ Full Detailing มันจึงเหมาะกับ Airline Haga Rainbow มากๆครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับ ดีกว่าแน่ๆ เห็นๆนะครับ มันคือ Full Dimension นะครับ มันให้มิติมุมมองที่ดีกว่า ให้ความลึกที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวคุณคอยดูนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการลงเซรามิกของเจ้าใบนี้กันครับผม แพงแต่ดี ดีมากนะครับ ตั้งแต่เราเลือกไม่ผิดจริงๆนะครับ แล้วก็ ลากไป หยดแบบลากงี้ไป แล้วตัวเนี้ยครับ เซ็ตโคตรเร็ว เร็วมาก คือแทบจะ ลงแล้วเช็ดได้เลยอ่ะ อืม พอเรา เพราะมันด้วยความที่เขาเซ็ตเร็วนี่แหละ เลยทำให้เราต้อง เร็ว กลิ่น ของเขา มีความเป็นเคมีสูงมากนะครับ เยอะให้เยอะ ไม่ห่วงแน่นอน ให้เยอะ บอกเลยว่าเราให้เยอะนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ให้เยอะ ให้เยอะ ไม่เหนียวแน่นอน เยอะๆนะครับ ช่ำๆนะครับ แล้วก็ เราคุยกับทาง G Technic อะครับ ด้วย เซรามิกที่ มันดีกว่าแต่ราคาครับ เดี๋ยวผมต้องขอทำราคาก่อนนะครับว่า มันยังไงดีนะครับ กลอสกว่าเดิมอีก เดี๋ยวคุณดู เดี๋ยวคุณดู โทษ ทั่วทั่วเยิ้มเยิ้มนะครับ เดี๋ยวไม่เกลี้ยง มัวแต่คุย การขยี้ แบบนี้ เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะครับ มันกลอสขึ้นมาแล้วมันให้ความหนา เลยนะครับ แล้วก็ในตัวเขาครับมี hydrophobic แล้วนะครับ คือเซรามิกเทพๆแบบนี้ อันนี้ต้องขอใช้คำว่าตัวเทพเลยนะ มันเป็นมันเป็นเทพระดับโลกอะ่ะ เราไม่พูดเยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไม่ได้อ้างอิงถึงแบรนด์อื่นนะ มันเป็นตัวเทพระดับโลกที่ทำให้เราต้องเลือกเขาอะครับ อืม มันให้ super hydrophobic มาในตัวนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องลงตัว wax top coat นู่นนี่นั่น ทับไปอีกทีเพื่อ ยู วี Protect สำหรับหมวกกันน็อกใบโปรดของคุณครับผม อ่ะ เดี๋ยวลงเสร็จ แล้วมาดูกันอีกทีครับผม ธรรมเนียมของเราคือต้องพามาดูกับแสงธรรมชาติ เห็นไหม เห็นเซรามิกตัวนี้ไหมอ่ะ ผมเทียบให้ดู ผมเทียบให้ดู อาจจะเป็นเรื่องของสีด้วยนะครับ ตัวนี้คือเป็นเซรามิกอีกตัวหนึ่ง อีกโปรแกรมหนึ่ง ตัวนี้คืออีกโปรแกรมหนึ่ง ผมบอกแล้วผมไม่ได้คิดไปเอง มีสองใบนี้ครับ ที่ลงตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ โอเค มาพามาดูกระแสงธรรมชาติก่อนนะครับ อ่า มันอาจจะเป็นช่องน้อยๆ เล็กๆนะ โอ้โห ดูสิ ดูสิ ตอนนี้เราลง top coat ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตอนนี้เซตตัวดีเรียบร้อยแล้วกำลังจะประกอบนะครับ เห็นความ gloss เนาะ gloss มาก โคตรโคตรนะครับ แล้วก็รู้สึกมี layer ของความหนานะครับ มันคุ้มครับ halo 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 คือ เซรามิกที่เคลือบบนเนื้อฟิล์ม ฮ่าฮ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ของเพิ่งมานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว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 งั้นเจ้าใบนี้เดี๋ยวผมไปประกอบก่อน ตอนนี้เรากำลังประกอบเข้าที่ทุกจุดนะครับ แต่มันเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆคนคงยังไม่เคยเห็นยางตัวนี้เนาะ ยางตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางที่เอาไว้ เสริมกับนวม เสริมกับขอบนวมมันเป็นแบบอย่างนี้ ตัวนี้ครับมันอยู่ที่ mouth guard ตัวนี้ครับมันจะเข้าไปอยู่ใน position ประมาณนี้ อ่าดูตามความ curve ของเขานะครับจะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้อ่าขอโทษทีอยู่ประมาณนี้ มันให้ความกระชับครับ ถ้าตัวนี้ของใครหลุดอะครับไม่มี mouth guard อยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับถ้าตรงนี้ของคุณแน่นพอ แต่ถ้ามันไม่แน่นมันมีการหลวมนะครับบอกเลยว่า mouth guard สิบอันก็เปลี่ยนสิบอันแน่นอนครับเพราะบินหนีแน่นอนนะครับอ่ะ ตัวนี้คือส่วนหน้านะครับส่วนด้านในนะครับมันเป็นแบบนี้คือใบนี้ขอบยางเขาเขาหลุดมาแบบค่อนข้างเยอะขอบยางตรงนี้หลุดมาเยอะเลยนะครับ แปะกลับไปแล้วนะครับแล้วรอนานมากนะครับเซตกันเป็นวันนะครับเราใช้ไดร้อนแล้วอะไรแล้วเพื่อความมั่นใจในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับคือไม่วนกลับมาแบบเฮ้ยพี่ไอ้ขอบยางหลุดว่ะพี่อย่างเงี้ยเราเราใบนี้ทำต้องมีห้าวัน ต้องห้าวันครับมันรอทุกอย่างมันเซ็ตนอกจากเซรามิกเซ็ตแล้วก็ต้องมารอให้พวกกาวพวกนี้มันเซ็ตอ่ะมา มาที่ตัวขอบนี้ขอบนี้มันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้ไม่มีได้ไหมตัวเนี้ยไม่มีได้ไหม ไม่มีได้แต่ความแข็งแรงของนวมคุณมันน้อยลงนะ ไม่มีได้ครับไม่ใส่ก็ได้ตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้โอเคมา สองตัวนี้ เหมือนกันนะครับอ่ะ ตัวนี้คืออยู่อย่างนี้ดูตามความ curve มัน ไม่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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษมันจะต้องมีขอบมันจะมี shell หมวกอยู่ หมวกมันจะมี shell ของมันอยู่เห็นไหมมันมีรอบๆเห็นไหมเห็นไหมอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้ อ่ะมันอยู่อย่างนี้ทีนี้ตัวนี้ครับ มันอาจจะต้องยกโฟมยกโฟมถอยหลังมาทางด้านนี้ เพื่อ ให้ กระเถิบขึ้นมาแล้วเราใส่ตัวนี้กลับไปนะครับแต่ อันนั้นคือขั้นตอนสุดท้ายครับผมจะพยายามใส่เข้าไปก่อนนะครับใส่แล้วแปะทีนี้ครับการกดเพื่อให้มันแนบเนี่ย เห็นใช่ไหมพื้นที่มีแค่นี้ นิ้วก้อยผมยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะเครื่องมือผมยังยากเลยอ่ะคุณดูแล้วกันมันถึงต้องใช้เวลาถึงห้าวันไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆทำก่อนครับ โล เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม ดูร่องนี้ก่อนนะดูร่องนี้ก่อนนะครับ ดูความดำที่ขอบยางนะครับ ชิวใหม่นะครับ เคลือบให้ด้วยนะครับ ขอบยางชิ้นนี้ หลุดออกมาติดกลับไปแล้วนะครับยางรอบใบด้านล่างติดกลับไปแล้วนะครับตรงนี้จะมียางอยู่ชิ้นหนึ่งติดกลับไปแล้วนะครับใช้เวลานานค่อนข้างนานนะครับการรื้อถอดประกอบนะครับ position ของชิลจะต้องอยู่แบบนี้ อ่ะ อ่ะลงแล้ว ขอโทษทีลงแล้วลงแล้ว ไม่ต้องมีเสียงนะครับอ่ะดูนะดูตำแหน่งอ่าโอเคครับ ชิ้นนี้นะครับ วิงตรงกลาง ช่องลมตรงกลางนี้คือรื้อนะครับทำความสะอาดโคตรใส ใสมากนะครับ Air Wing ติดอย่างเดียวใบนี้สติกเกอร์ที่แปะ Air Wing หาไม่เจอไม่ใช่หมดนะคือหาไม่เจอครับ อ่ะ <coughs> ความเอี่ยมของเขามันยังไม่เท่านี้มันยังไม่ได้จบเท่านั้น ความใสนะครับและหนาของเซรามิกตัวนี้บอกเลยว่าโคตรโคตรนะครับโคตร ดูดิดูความใสนะครับใสจริงนะครับแล้วหนาจริงนะครับเราไม่ได้คิดไปเอง ผมเชื่อว่าแขกไปใครมาที่ร้านผมอ่ะจะได้เห็นในสิ่งนี้แล้วจะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามันหนากว่าจริงมันสัมผัสได้ครับ ด้วย เซรามิกที่ดีที่สุด เป็นอันดับสองของโลกนะครับการจัดอันดับชาร์ตของเขานะครับมันจึงทำให้ผมไว้วางใจนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ดำ คือดำแบบ ดำไม่มีข้อสงสัยอ่ะเออคือดำแบบไม่มีข้อกรหา คือดำแบบ ไม่มีรอยอะไรอ่ะ คือดำคือต้องดำจริงต้องดำเบอร์นี้นะครับ แล้วดูเมทัลลิกนะครับพอเวลาที่ โดนแสงนะครับ ดูจากสีดำ มันวิ้งอย่างเงี้ย ทั้งใบอ่ะดูดิ เห็นปะ การ พี ซี เอส ใน step ของ เอ่อ Full Detailing นะครับเป็น พี ซี เอส ที่ใช้เคมีต่างไปจาก โปรแกรมอื่นนะครับแล้วก็ ใบนี้ครับได้อัปเกรดตัวเซรามิกให้เป็นเซรามิกที่ผมบอกไปโปรแกรมนี้จึงกลายเป็นเอ่อ Full Dimension นะครับซึ่งมันดีมากมันดีจริงๆ โปรแกรมโปรแกรม Full Detailing นะครับมันเหมาะกับ Airline Haga Rainbow นี่แหละเพราะว่ามันมีเมทัลลิกนะครับมันมีเมทัลลิกแบบเนี้ย มันทำให้หมวกมันดูสว่างขึ้นมันดูใสขึ้นขาวเป็นขาวนะครับแดงเป็นแดงมันชัดมากและดำเนี่ยโคตรเข้มนะครับ อ่าใบนี้ เข้ามาแก้ไขในหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหมวก สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ปีนี้ปี ยี่สิบสาม หมวกอายุ สิบ ปีครับ Airline Haga Rainbow นะครับเป็นสีเดิมโรงงานทั้งใบนะครับไม่ผ่านการเก็บสีมาเลยบอกเลยว่า แม่งโคตรสวยอะ่ะ เออ มันสวยมากๆอยู่แล้วอะครับ แล้วก็ยังสวยได้มากกว่านี้มากกว่าเดิมอีกนะครับ มันคือการที่เข้ามาดูแลแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับเขานะครับ มันจะช่วยทำให้ด้วยความซีดของสี มันก็จะซีดได้น้อยลงนะครับ ยู วี Protect บนเคมีต่างๆ ที่อยู่ในเคมีต่างๆ เราเลือกที่เราใช้แล้วเราก็ใช้อย่างนั้นด้วยนะ เราดูแลหมวกคุณเหมือนดูแลหมวกเรา เราดูแลรถคุณเหมือนดูแลรถเราเองนะครับ อ่ะ มา มาดูกับไฟรอบๆว่าเขาจะเล่น แสงได้ขนาดไหน โอ้ย คุณทำไมคุณทำอย่างนี้ล่ะ โอ้ย มุมนี้มุมหล่อเขาด้วยนะครับ อย่า ใช้แล้วทิ้งครับ จบสุดนะครับ อ่า เห็นเมทัลลิกสีดำเนาะ มันฟุ้งอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันเรียกว่าฟุ้งนะครับ มันสว่าง มันจึงดูฟุ้งมากขึ้นนะครับ อืม แหลมมากนะครับ เห็นยางดำไหม ดำเป็นดำเนาะ ดำจริงดำจังนะครับ แล้วเราก็ภายในเราลื้อซักต่อเลยนะครับ อันดับแรกนะ แล้วก็ตอนนี้ครับ อบโอโซนสปาให้เรียบร้อยครับผม งั้นอะไร Haga Rainbow ใบนี้เราปิดจ็อบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ